ต่อเนื่องมาดูกรณีของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA นะครับล่าสุดทางคุณวสุกลมเกลี้ยงประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจว่าบริษัทเนี่ยอยู่ระหว่างเจรจาหาพันธมิตรเข้ามาร่วมทุนนะครับซึ่งก็คาดว่าจะสามารถปิดดีลได้ภายในปีนี้ เบื้องต้นเนี่ยมีนักลงทุนจากต่างประเทศและในประเทศนะครับทั้งสองส่วน รวมถึงกองทุนที่ให้ความสนใจ ทางนี้ทาง EA คงจะพิจารณาเลือกร่วมทุนกับกลุ่มธุรกิจนะครับที่จะเข้ามาช่วยในแง่ของการผนึกกำลังนะครับที่ทำให้ EA นั้นสามารถเดินหน้าธุรกิจต่อไปได้แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมา turnaround ได้ในปี 2568 มีการเปิดเผยถึงเงินลงทุนนะครับที่บริษัท มีความจำเป็นจะต้องใช้
อือฮึ
อันนี้ก็ว่ากัน ตรงไปตรงมา
ครับ
แบบแมนๆนะไม่ต้องเหนียมอาย
อ่าแม่ ครับ
ไม่มีอะไรต้องปิดบังกัน
อือฮึ
คุณวสุระบุว่าเงินทุนเนี่ยที่ต้องใช้เพื่อให้บริษัทยังคงเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง
ครับ
แล้วก็ยังคงสามารถที่จะรักษา นะครับ <coughs> ความสามารถในการทำกำไร มาเพื่อทำการชำระคืนหนี้ให้กับเจ้าหนี้รายต่างๆได้ 12,000 ถึง 15,000 ล้านบาท
อืม
อันนี้เป็นตัวเลขที่
ครับ
บวกลบคูณหารออกมาแล้วนะฮะน่าจะอยู่ประมาณนี้
อ่าครับ อือฮึ
ซึ่งมันก็มีคำถามว่าแล้ว 12,000 ถึง 15,000 จะเอาเงินมาจากไหน
อือฮึ เออใช่จะลงทุนแบบไหนนะครับก็ล่าสุดอย่างที่คุณวสุกลมเกลี้ยงบอกว่าอาจจะเป็นการเสนอขายให้นักลงทุนแบบเฉพาะเจาะจงหรือว่า
ถูกไหม
PP ในราคาที่เหมาะสมนะครับอันนี้ส่งสัญญาณแล้วนะอาจจะเป็นขายแบบ PP อย่างที่ต่อเนื่องอย่างที่คุณวาพูดถึงว่ามีนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศที่สนใจอยู่ก็อาจจะมีลักษณะของการออก PP นะครับและหลังจากมีการปิดดีลนะฮะก็คาดว่าจะ เสร็จสิ้นนะครับในช่วงของปลายปีนี้นะครับแล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ยก็ถ้า สำเร็จนะฮะตรงนี้ก็จะใช้เงินใช้จ่ายอยู่2ส่วนด้วยกันนะฮะส่วนแรกก็คือไปชำระหนี้หุ้นกู้บางส่วนนะครับที่ในช่วงของประมาณปี68แล้วก็แน่นอนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปขยายธุรกิจนั่นเองนะครับ
นัดหมายสำคัญของการชำระคืนหนี้เนี่ยนะฮะก็มีหุ้นกู้อยู่
ครับ อืม
2รุ่น
สองรุ่น
ที่จะไป ครบกำหนดช่วงเดือนพฤษภาคมปี 68 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกหลายรุ่นนะครับฉะนั้นคงต้องเคลียร์
ใช่ ใช่ อืม
ก้อนพฤษภา
อ่า
68 ให้ได้เสียก่อนตรงนั้นเนี่ยเซนติเมนต์มันก็จะตีกลับคืนมา
ใช่ ใช่
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะต้องมีการเจรจาปรับโครงสร้าง
อือหือ
ปรับโครงสร้างในที่นี้เนี่ย
อือหือ
ก็ไม่ได้หมายถึง haircut นะฮะแต่หมายถึงว่าจะมีการขอ
อ่า
ทอดเวลาในการชำระ
อืม
แลกกับการจ่ายดอกเบี้ยเพิ่ม
อ่า
อย่างไรหรือเปล่านะฮะนั่นก็ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีการที่เดี๋ยวต้องไปดูความเหมาะสม
ครับ
ว่าจะดำเนินการอย่างไร ส่วนกรณีเมื่อตั้งคำถามเกี่ยวกับการตัดขายทรัพย์สินทั้งในแง่ของโรงไฟฟ้า หรือว่าโรงแบตเตอรี่เนี่ยนะครับคุณวสุก็ระบุว่าบริษัทเองไม่มีนโยบายที่จะแยกขายธุรกิจออกไปเป็นรายธุรกิจนะครับเนื่องจากจะมีผล ให้ EA เนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ดังนั้นเนี่ยการพิจารณาหาพันธมิตรเข้ามาร่วมลงทุนและมาเสริมความแข็งแกร่งในธุรกิจต่างๆโดยเฉพาะธุรกิจแบตเตอรี่ นะฮะก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อปิดเดียว นะครับกับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศซึ่งก็คาดว่าไม่เกินปีนี้หรืออย่างช้าต้นปีหน้าเนี่ยคงจะได้ข้อสรุปนะครับ
อืม
แล้วก็มีการเปิดเผยมาเบื้องต้นนะฮะว่าต่างประเทศเนี่ยหนึ่งในนั้นมีกลุ่มนักลงทุนจากจีน
อืม
นะฮะที่ให้ความสนใจจะเข้ามาลงทุน แล้วก็ดูสถานการณ์ตอนนี้เองของ EA เนี่ยโดยรวมก็ถือว่าดูดีขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากที่เลื่อนชำระหนี้หุ้นกู้ออกไป เป็นปี 2568 ซึ่งรายได้ที่เข้ามาขณะนี้ก็มาจากโรงไฟฟ้าเป็นหลัก
ครับ
ส่วนโรงงานผลิตรถไฟฟ้าและโรงงานแบตเตอรี่ยังไม่มีแผนผลิตเพิ่ม อยู่ในช่วงชะลอการผลิตนะครับเพื่อลดต้นทุน โดยจะมีการทยอยส่งมอบรถที่ค้าง Stock ให้หมดก่อน
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ประมาณ900กว่าคัน
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในส่วนของ หัวรถลาก
อืม
นะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีแผนที่จะมีการจำหน่ายนะครับให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ในประเทศอยู่รายหนึ่ง
ครับ
แต่ก็คงต้องกลับไปตั้งต้นเจรจากันใหม่
อ่า
นะหลังจากที่มีประเด็นปัญหาตามที่เกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งก็ตั้งเป้าไว้นะครับประมาณสัก500คันสำหรับหัวรถลาก
อ่า
แล้วก็จะมีรถบัสไฟฟ้าอีกประมาณ400คันซึ่งทั้งหมดตรงนี้จะคิดเป็นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 8-9 พันล้านบาทซึ่งถ้าขายได้ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มสภาพคล่อง ให้กับบริษัท
ครับ
และก็จะเป็นการช่วยปลดนะฮะภาระหนี้สินในบางส่วน
อืม
ให้กับบริษัทได้ด้วย
นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนที่กำลังเจรจาอยู่แล้วก็ถ้าดูจากตัวนี้ฮะในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับก็มองว่าธุรกิจในส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องกับรถโดยสารไฟฟ้านะครับและก็รถเพื่อการพาณิชย์เนี่ยของบริษัทก็จะมุ่งเน้นไปในของการจำหน่ายรถหัวลากหรือที่เรียกกันว่า EV Truck เนี่ยนะครับเป็นหลักนะครับโดยที่ผ่านมาบริษัทก็ได้มีการส่งมอบให้กับกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ๆหลายบริษัทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ JWD Infologistics นะครับแล้วก็กลุ่มของ PTT Global Chemical แล้วก็ยังมีกรณีของ WHA Corporation ด้วยอันนี้ก็เป็นลักษณะของรถหัวลากที่ไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ในส่วนที่ส่งมอบไปแล้วนะอันนี้ก็รอที่จะส่งมอบเพิ่มเพราะว่ามันมีออเดอร์ที่เหลืออยู่แต่ว่าต้องเจรจากันใหม่หลังจากที่ประสบปัญหากันที่ผ่านมานะครับ
นี่ก็เป็นการ เรียกว่าทั้งเปิดเผยข้อมูลและเปิดใจนะ
ครับอืม
คุณวสุกลมเกลี้ยงที่เข้ามา รับไม้ต่อหรือต้องมา
อืม
รับช่วงในการบริหาร EA ในฐานะ CFO
ครับ
ก็แน่นอนแล้วนะครับคือถ้าเรามองประเด็นนี้แยกเป็น2ส่วน
ครับ
นะฮะส่วนที่1ก็คือการดำเนินธุรกิจ
อืม
ของ EA
อ่าใช่
ซึ่งก็ต้องถือว่ายังคงเป็นไปตามปกติ
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม
มันไม่ใช่การกระทำ
อืม
ของตัวบริษัท
อ่า
แต่ประเด็นปัญหาเนี่ยมันไปอยู่ที่อดีตผู้บริหาร
อ่าใช่ใช่
ที่ถูกกลต.กล่าวโทษ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่กระทบต่อการดำเนินกิจการของบริษัทโดยตรง
อืม
แต่มันกระทบทางอ้อม
อ่าใช่
เพราะพอมีประเด็นปัญหาในลักษณะที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้สถาบันการเงินเองมีข้อจำกัด
อืม
ในการที่จะให้ความช่วยเหลือทางการเงินหรือสนับสนุนสินเชื่อให้กับทาง EA
ครับ
ขณะเดียวกัน ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม
มันก็ส่งผลทำให้ครั้นพอจะไป ขายหุ้นกู้ชุดใหม่
อ่า
เพื่อมาโรโอเวอร์ชุดเดิม
อืม
มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่น
อ่า
นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้กระทบต่อธุรกิจ EA โดยตรง
อืม
แต่มันกระทบทางอ้อม
ครับ
แต่ไอ้ทางอ้อมเนี้ยก็ต้องถือว่าเป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
เพราะมันมีโอกาสจะถึงขั้นทำให้การดำเนินธุรกิจ
อืม
ในทุกๆมิติของ EA เนี่ยมันมีอันต้องหยุดชะงักไป
ครับ
แต่แน่นอนฮะถ้าหยุดชะงักเนี่ย
อืม
ในแง่ของมูลค่าความเสียหาย
อ่า
ประเมินไม่ได้เลยนะ
ครับ
มันจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์มาก เรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อย่าง Stark
อืม
นะฮะที่ว่าใหญ่แล้ว
อ่า
อาจจะเล็กไปเลยในแง่ของมูลค่า
อ่าใช่
เพราะอย่าลืมว่าด้วยฐานธุรกิจ
อืม
และ EA เองเนี่ยก็มีการก่อร่างสร้างตัวนะฮะสร้างธุรกิจโดยนับศูนย์มาเลย
ครับ อ่าใช่
นะฮะฉะนั้น
โอ้
ในแต่ละปีที่ผ่านไปกิจการที่มันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายถึงความสัมพันธ์
อืม
กับนักลงทุน
อ่าอ่า
ที่มีมากขึ้น
อ่าใช่
คือความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบฉันรู้จักเธอเธอรู้จักฉัน
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะคือ
ครับ
reputation มันก็ ดีขึ้นแล้วก็ใหญ่คือมันมีขนาด ของการเป็นที่รู้จักในวงที่กว้างขึ้นนะฮะแต่ความสัมพันธ์ในที่นี้หมายถึงความเชื่อมโยงระหว่างนักลงทุนกับ
อ่า
EA
อ่า
ความเชื่อมโยงระหว่างสถาบันการเงินกับ EA
เออใช่
นะมันมีลากลึกมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ อืม
นั่นเองก็หมายถึงทำไมฮะ
ครับ
exposure
อ่า
คือมูลค่าความเสียหายเนี่ยมันใหญ่มาคือมา
อ่าใช่
Stark เนี่ยมันยังเป็นลักษณะของบริษัทที่ตั้งใจมา fraud
อ่าใช่ใช่ตั้งใจมาฟลอดเลย
ตั้งใจมาฉ้อฉล
อ่า
ฉะนั้นไอ้ความสัมพันธ์
ครับ
กับ investor กับ
อืม
Financial Institution ก็คือสถาบันการเงินเนี่ย
อือฮึ
มันก็ผิวๆแต่เอาละไอ้ผิวๆตรงนี้มันก็สร้างความเสียหายอยู่ไม่น้อย
อ่า อืมอืมครับ
นะฮะแต่ถ้าเทียบกับ EA แล้วผมว่าคนละเบอร์
อ่าคนละเบอร์
ฉะนั้นเนี่ยการ อยู่รอดหรือการดำเนินธุรกิจต่อไปของ
ครับ
EA เนี่ยจึงเป็นเรื่องสลักสำคัญอย่างมาก
อืมนะสลักสำคัญนะ นะ
ต่อ
ครับ
ระบบนิเวศ
ใช่
ของตลาดทุน
ใช่ใช่เพราะมันมีความหลากหลายมันไปหลายจุดหลายมุมไง หลายเงื่อนไขหลายแขนงนะครับ
โอเค
นะ
งั้นก็สรุปภาพก็มีประมาณนี้เอากันตรงๆ
ครับ อือหือ
ขอ 12,000 ถึง 15,000
อ่านะฮะ
EA ไปได้แน่นอนอันนี้คือคำยืนยัน
ครับ
ของ CFO นะครับของทาง EA คือคุณวสุกลมเกลี้ยง
นะครับก็มีความคืบหน้ามาสู่กันฟังนะฮะสำหรับ EA ณขณะนี้นะครับ